ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผีปากบอน นี่คือเรื่องจริงที่ผมได้รับการบอกเล่ามาจากชาวบ้านในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่ผมย้ายมาเป็นครูสอนหนังสือที่นี่อำเภอสารภี ในสมัยที่เดินทางไปสอนหนังสืออยู่นั้นยังเป็นอำเภอเล็กๆที่มีประชากรอาศัยอยู่ไม่มากมายนัก เรียกว่าเดินไปไหนก็รู้จักกันหมด ยิ่งการที่ผมไปเป็นครูสอนหนังสือที่โรงเรียนประจำอำเภอ มันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยที่จะมีผู้คนรู้จักว่าผมเป็นใคร การเป็นครูบาอาจารย์ในชนบทมันมีข้อดีอยู่ประการหนึ่ง คือได้รับการนับหน้าถือตาจากชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างดี ไปไหนมาไหนก็จะได้รับเกียรติได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ต่างจากชีวิตของข้าราชการในสังคมเมืองหลวงที่ผมเคยใช้ชีวิตมา ถามว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงขอย้ายตัวเองมาสอนหนังสือที่โรงเรียนนี้ เพราะว่าผมเบื่อชีวิตในเมืองใหญ่ที่มีแต่การแข่งแย่งแข่งขันกัน มันน่าเบื่อมาก ผมเชื่อว่าชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านในชนบท คงจะสามารถชดเชยความเบื่อหน่ายที่อยู่ในใจของผมให้มันหายไปได้ ซึ่งมันก็จริงอย่างที่คาดเอาไว้ เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ใจดีมาก ถึงแม้ว่าบ้านพักครูที่ผมอาศัยอยู่ข้างหลังโรงเรียนนั้นมันออกที่จะวังเวงเงียบเหงาไปบ้างในยามเย็น หรือว่าในวันหยุดราชการ เพราะว่ามองไปที่หน้าบ้านก็คือลานโล่งสนามหญ้าของโรงเรียน เลยถัดไปก็เป็นป่าเขา ส่วนทางด้านหลังโรงเรียนก็เป็นทุ่งนาโล่งกว้าง มันยิ่งทำให้วังเวงขึ้นมาเหมือนกันในยามค่ำคืน แต่ก็ยังโชคดีที่ข้างๆยังมีบ้านพักของเพื่อนครูคนอื่นๆพอที่จะทำให้อุ่นใจได้บ้าง ความจริงแล้วผมไม่ได้กลัวโจรผู้ร้ายหรือว่าคนไม่ดีจะบุกเข้ามาทำร้ายหรอก รวมไปถึงสิ่งที่มองไม่เห็นที่เรียกกันว่าผี ผมก็ไม่กลัว แล้วก็ออกจะไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าผีจะมีจริงในโลกนี้ เพราะว่าผมร่ำเรียนมาในสายวิทยาศาสตร์ จนมาเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ที่สอนให้เราเชื่อในสิ่งที่มีเหตุมีผล แล้วก็สามารถทดลองพิสูจน์ได้มากกว่า เออครูไม่กลัวผีเหรอครับ เด็กนักเรียนตัวน้อยๆคนหนึ่งเคยถามเมื่อครั้งที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆแน่นอนว่าคำตอบที่ผมให้กับเด็กๆก็คือคำว่าไม่กลัวและก็ไม่เชื่อว่าผีจะมีอยู่จริงในโลกนี้ เพราะว่าเราต้องการจะสอนให้เด็กเชื่อในโลกของวิทยาการสมัยใหม่ ไม่ใช่ไปหลงงมงายอยู่กับความเชื่อเก่าๆหรือว่าความเชื่อทางไสยศาสตร์มากกว่าวิทยาศาสตร์ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ที่จะทำให้พวกเขาเปลี่ยนความคิดหรือว่าไอ้ความเชื่อเกี่ยวกับจิตวิญญาณภูตผีปีศาจ เพราะว่าชาวบ้านในย่านนี้ส่วนหนึ่งก็ยังเป็นชาวเขาที่อพยพลงมาตั้งหลักปักฐานทำมาหากิน จึงทำให้ความเชื่อและการนับถือผีก็ยังคงมีอยู่อย่างเหนียวแน่น มันคงไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีนักถ้าหากว่าจะให้ผมไปเปลี่ยนความคิดของพวกเขา เราต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีความเชื่อเป็นของตัวเองน่าจะดีกว่า เพราะว่าบางอย่างอย่างน้อยมันก็จะปลอดภัยกับตัวผมเองในฐานะที่ถือว่าเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่ในถิ่นของพวกเขา เออครูไม่ใช่ว่ากลัวหรือว่าไม่เชื่อเรื่องผีหรอกนะ นักเรียน แต่ครูคิดว่าพวกเราน่าที่จะหันมาสนใจเรื่องที่สามารถจะพิสูจน์กันทางวิทยาศาสตร์ได้มากกว่า เพราะงั้นเรื่องผีเนี่ยครูไม่เก็บมาใส่ใจหรอก ถ้าจะให้ครูกลัวครูว่าคนน่ากลัวกว่าผีเยอะเลยนะครับ ผมอธิบายอย่างใจเย็น ปรากฏว่าเด็กๆแย่งกันยกมือขอพูดกันยกใหญ่เลย นักเรียนหญิงคนหนึ่งถามว่า ทำไมล่ะคะคุณครูขาทำไมคนถึงน่ากลัวกว่าผีล่ะคะ เอถามด้วยน้ำเสียงที่ไร้เดียงสา จนผมอดที่จะขำไม่ได้ ก็เลยอธิบายว่า เออเพราะว่าคนเราเนี่ยนะบางครั้งหน้าตาดี และดูเป็นคนดีแต่ก็ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคนไม่ดี จิตใจเลวทรามแล้วก็สามารถทำร้ายเราได้ ต่างจากผีคือสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ แล้วก็ในเมื่อไม่มีตัวตน จะสามารถทำร้ายร่างกายคนเราได้ยังไง เอาละเรามาเรียนหนังสือกันต่อดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าเด็กๆจะพยายามทำความเข้าใจกับคำอธิบายสั้นๆของผม แม้ว่าอาจจะมีบางคนที่ยังสงสัยอยู่ แต่เมื่อเห็นผมพูดตัดบท หันเข้าตำราเรียน ทุกคนก็เลยเงียบเสียงลงไป ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ โดยที่ผมหารู้ไม่ว่า กำลังมีบางสิ่งบางอย่างจะมาสั่นคลอนความเชื่อที่มั่นคงแข็งแรงมาตลอดชีวิตของผม แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีคดีฆ่ากันตายเกิดขึ้นในโรงเรียน ครูใหญ่ถูกมือปืนลึกลับยิงตายอยู่บนถนนหลังโรงเรียนในเย็นวันหนึ่ง ท่ามกลางความโศกเศร้า และความโกรธแค้นของญาติพี่น้อง และลูกศิษย์เป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่า ครูใหญ่เป็นคนดีคนหนึ่งของอำเภอเล็กๆแห่งนี้ ที่สำคัญท่านใกล้จะเกษียณอายุราชการอยู่แล้ว ไม่น่าจะต้องมาจบชีวิตลงในเย็นวันนั้นเลย ญาติพี่น้องและลูกๆรวมไปถึงลูกศิษย์ของครูใหญ่ พาร่างไร้วิญญาณของท่านไปตั้งศพที่บ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักของผมมากนัก เพราะว่าท่านเป็นครูใหญ่ ก็เลยอาศัยอยู่ที่บ้านพักครู ไม่ย้ายไปอยู่ข้างนอก ที่สำคัญท่านเป็นคนที่รักโรงเรียนนี้มาก และมีความผูกพันกับโรงเรียนนี้มายาวนาน การจากไปอย่างกระทันหัน ย่อมจะสร้างความเสียใจให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ครูอีกหลายคนก็เริ่มกระซิบกระซาบกันถึงเหตุการณ์แปลกๆที่พวกเขาเจอในตอนเช้าและในตอนเย็นๆหลังโรงเรียนเลิก เพราะมีข่าวลือกันว่า มีคนเห็นครูใหญ่ยังคงเดินวนเวียนอยู่ในห้องทำงานของตัวเองที่อยู่บนชั้นสองของอาคารเรียน บ้างก็ลือกันว่า ครูใหญ่ยังคงเป็นห่วงโรงเรียนแห่งนี้และงานของท่านที่ยังค้างค้างอยู่ ส่วนทางญาติๆนั้นก็ประกาศลั่นงานศพเลยว่า จะต้องหาทางแก้แค้นให้ได้ ขณะที่ทางตำรวจก็พยายามจะสืบหาคนร้ายให้ได้ แต่ปรากฏว่ายังคว้าน้ำเหลว ท่ามกลางข่าวลือว่าความจริงแล้วครูใหญ่ถูกฆ่าตายเพราะว่าถูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่สั่งตาย จากปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดินหลังโรงเรียน ซึ่งทางครูใหญ่กำลังเจรจาขอซื้อต่อจากชาวบ้าน แข่งกับนายทุนผู้ทรงอิทธิพลรายหนึ่ง แต่ไม่มีหลักฐานจะไปเอาผิดกับนายทุนคนนั้นได้ ผมเองก็ไปร่วมงานศพ เลยทำให้ผม ได้เห็นความพยายามของทุกคนที่จะช่วยกันหาวิธีจับกุมคนร้ายให้ได้ เพราะถือว่า ครูใหญ่คือปูชนียบุคคลที่สำคัญของโรงเรียน รวมไปถึงของอำเภอแห่งนี้ คอยดูนะครู ไอ้ฆาตกรมันจะต้องถูกลงโทษอย่างสาสม ครูคนหนึ่งพูดทั้งน้ำตาด้วยความคับแค้นใจ เพราะเขาถือว่า ชีวิตของเขามีวันนี้ได้ก็เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากครูใหญ่เป็นอย่างดี ขณะที่บรรดาลูกศิษย์ทั้งเก่าทั้งใหม่ เมื่อทราบข่าวต่างก็ทยอยกันมาร่วมงานศพอย่างต่อเนื่อง และก็ต่างก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตายของครูใหญ่ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ปรากฏว่า มีพ่อของลูกศิษย์คนหนึ่งของครูใหญ่เดินทางมาร่วมงานศพด้วย และเท่าที่ผมสังเกตดูรู้สึกว่า ชายชราคนนั้นจะได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี จากบรรดาเพื่อนครูและลูกหลานญาติๆของครูใหญ่ ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าแกจะเป็นแค่คนแก่ธรรมดาที่ท่าทางใจดีแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดา ไม่มีลักษณะเป็นคหบดีหรือว่าเป็นข้าราชการระดับสูงจากจังหวัดมาร่วมงานศพแต่อย่างใด ด้วยความสงสัย ก็เลยอดที่จะถามครูเตือนจิตไม่ได้ว่า ลุงคนนั้นเป็นใคร คำตอบที่ได้รับก็คือ ทำให้ผมนะอดขำไม่ได้ เพราะว่าลุงคนนี้คือหมอผีชาวลัว ที่ได้รับการยอมรับนับถือในความเก่งกาจของแก และที่แกมาร่วมงานศพก็เพราะว่าครูใหญ่เคยเป็นครูที่สอนลูกชายแกมาก่อน เมื่อมีการฆ่ากันเกิดขึ้น ก็ต้องมีการจับคนร้ายหรือว่าศัตรูคู่แค้นมาทำโทษ หรือว่าฆ่าล้างแค้นให้มันหมดโคตรกันไปข้างหรือยังไงทำนองนั่นแหละ แต่ว่าที่แน่ๆ การที่จะหาคนร้ายได้นั้นนะ มันยากเย็นสนิกอะไร หลังจากนั้นแกนั่งเงียบอยู่นานพอสมควร แกพูดออกมาเสียงดัง เล่นออกงานศพทั้งงานเงียบเสียงลงฉับพลัน แกมองกวาดสายตาไปรอบๆก่อนจะหันไปมองโลงศพที่ตั้งเด่นอยู่กลางบ้าน เหมือนกำลังพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับสิ่งที่มองไม่เห็น แกทำท่าเหมือนกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ เพราะว่ามีการพยักหน้าตอบรับเป็นระยะเหมือนคนกำลังนั่งคุยกัน สมัยก่อนไม่มีการสืบความลับ ไม่มีตำรวจลับตำรวจล่ออะไรเหมือนในปัจจุบันหรอก ข้าคิดว่า มันน่าจะต้องหาวิธีการให้ผีผู้ตายเนี่ยแหละ บอกว่าใครเป็นคนทำต้องทำให้เป็นผีปากบอนบอกกล่าวว่าใครเป็นฆาตกร พอแกพูดจบ ลูกชายและก็เมียของครูใหญ่ก็รีบปราดไปกราบที่ตักแล้วก็ถามว่า จะต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้สามารถจับกุมคนร้ายมาลงโทษให้ได้ ต้องทำให้ครูใหญ่พูดให้ได้ ข้าจะช่วยเอง ถ้าผู้เจ้าอนุญาต หลังจากนั้นทั้งสามก็นั่งปรึกษากันเงียบๆท่ามกลางความสงสัยของแขกเรือที่มาร่วมงาน จนผมสังเกตว่า สีหน้าของลูกเมียครูใหญ่ค่อนข้างจะพอใจกับการสนทนาในครั้งนี้ เมื่อรอให้พระสวดพระอภิธรรมเสร็จแล้วก็ส่งแขกกลับแล้ว เมียของครูใหญ่ก็เชิญบรรดาครูที่อยู่บ้านใกล้ๆมานั่งคุยกัน เมียครูใหญ่เล่าว่า เที่ยงคืนคืนนี้ จะเปิดโลงศพเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่าง จึงอยากจะขอร้องให้ครูผู้ชายอยู่ช่วยเหลือในการเตรียมทำพิธีด้วย ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครปฏิเสธ เออแล้วผมจะอยู่ด้วยได้ไหมครับ ผมรีบถามเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรกัน เมียครูใหญ่หันมามองหน้าผม นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะบอกว่าเออได้สิคะดีซะอีกที่ครูจะอยู่เป็นเพื่อน เออว่าแต่ว่าเออ ครูกลัวผีไหมคะ เธอย้อนถามเสียงเรียบพร้อมกับส่งสายตาคาดคั้นเอาคำตอบ ซึ่งแน่นอนว่า ผมมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วว่าผมจะกลัวไปทำไมผี ในเมื่อมันไม่มีอยู่จริง แต่ว่าทันทีทันใดที่ผมคิดในใจ ผมก็รู้สึกเย็นยะเยือกก่อนที่จะแผ่ความเย็นวาบที่บริเวณท้ายทอย จนรู้สึกว่าขนลุกเกลียวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เออผมอยู่ได้ครับเออผมไม่กลัวหรอกครับผีอ่ะ ผมตอบไปด้วยความมั่นใจ ก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อย ลุงหมอผีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แกถือก้านบอนสีดำมาด้วย หลังจากที่ทำการเปิดฝาโลงศพและจุดธูปจุดเทียนประกอบพิธีกรรมเรียบร้อยแล้ว ลุงหมอผีก็จัดการตัดก้านต้นบอนสีดำหั่นเป็นท่อนๆ พร้อมกับสวดมนต์ร่ายคาถากำกับ ซึ่งผมมาทราบภายหลังว่าเขาเรียกว่าพระคาถาเปิดโลก พระคาถามีว่า วะละติวะ แล้วก็เอาท่อนต้นบอนยัดเข้าปากศพให้จุกปากอยู่อย่างนั้น แล้วนำศพไปฝัง ไม่ให้เผาผีคนตายโหงโดยเด็ดขาด ถือว่าจะนำความหายนะมาให้กับตระกูล วิถีชีวิตนี้ได้สืบทอดมาจนถึงชาวเหนือหมายความว่าถ้าตายถูกฆ่าที่ไหนต้องฝังที่นั่น และก็แน่นอนว่า ร่างของครูใหญ่ก็ถูกทำพิธีเช่นนั้น เพราะมีความเชื่อเรื่องผีปากบอนว่า เมื่อศพถูกฝังแล้ว วิญญาณจะคันปากยิบยิบยิบ แล้ววิญญาณจะไปเข้าสิงสู่คนที่เป็นฆาตกรหรือผู้ที่สั่งฆ่าเขาให้ปากคันยิบยิบ แล้วก็โพร่งหลุดคำพูดออกมาให้ชาวบ้านทราบ หรือไม่ เมื่อญาติของผู้ตายเอาผีหรือวิญญาณผู้ตายไปลงขอนกระด้าง คือเชิญวิญญาณผู้ตายสิงสู่เจ้าทรง ให้บอกเรื่องราวต่างๆว่าใครมาทำร้าย หรือ เมื่อเป็นคนอยู่นั้น ไปมีเรื่องมีราวกับใครเขาบ้าง วิญญาณผีปากบอนจะบอกผ่านร่างทรงให้พี่น้องญาติญาติได้ทราบ ตอนนี้แหละ ญาติญาติก็จะเห็นเขาเงื่อนว่าเป็นจริงแค่ไหน ปะติดปะต่อเรื่องได้เร็วขึ้น เผลอๆอาจจะได้คนร้ายทันทีโดยที่จับไม่ผิดตัว และเรื่องจริงที่เหลือเชื่อในชีวิตของผมก็เกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากงานฝังศพครูใหญ่ผ่านไปเพียงวันเดียว ปรากฏว่า ผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าสมยศ ก็วิ่งโร่ไปโรงพักด้วยสภาพที่ปากบวมเจอเหมือนกับกินต้นไม้ใบไม้ที่มีพิษเข้าไป พร้อมกับสารภาพอย่างหมดเปลือกว่า เขาเป็นคนที่สั่งฆ่าครูใหญ่เอง โดยใช้ลูกน้องคนสนิทไปดักยิงครูใหญ่ที่หลังโรงเรียนในเย็นวันนั้น เพราะว่าโกรธแค้นที่ครูใหญ่จะมาแย่งซื้อที่ดินกับเขา เขาบอกว่า อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าคันยิบยิบที่ปาก ยิ่งเกาก็ยิ่งคัน แถมเวลานอนก็ฝันเห็นผีครูใหญ่มาหาและสาปแช่งเขาให้มีอันเป็นไป ทั้งๆ ทที่เขาพยายามจะไม่พูด แต่กลับรู้สึกคันปาก อยากจะบอกมากเลยว่าเขาคือคนที่สั่งฆ่าครูใหญ่เอง จนรู้สึกอดรนทนไม่ไหว เลยต้องมาหาตำรวจแล้วสารภาพผิดด้วยตัวเอง และนี่ก็คือประสบการณ์จริงที่ผมพบเจอมา จนทำให้ความคิดเรื่องผีและวิญญาณมันเปลี่ยนไป เพราะว่าเห็นมากับตาแล้วว่า เรื่องแปลกแต่จริง อย่างนี้มันก็มีอยู่ในโลกนี้ เพราะต่อมาก็มีโอกาสได้คุยกับลุงคนนั้น เลยทำให้รู้ว่าบางครั้ง ถ้าผีตายโหงมันเฮี้ยนมาก ไปเข้าฝันแก่ฆาตกรจนคันปากเพ้อพร่ำเหมือนดั่งบ้า จนต้องยอมมอบตัว เหมือนข่าวหนังสือพิมพ์ลงให้พวกเราเห็นกันบ่อยๆในสมัยปัจจุบันก็เป็นได้ แน่ไหมล่ะ ผีปากบอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า แล้วท่าน จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะไปสรรหาเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ